Yeah. Came at seventeen. Damn.
Give me my money. Give me my money.
วงจร divider voltage divider นะครับ เป็นวงจรที่เอาไว้สร้างแรงดันอ้างอิงให้กับวงจรควบคุมของเรานั่นเองนะครับ โดยการต่อใช้งานเนี่ย ก็คือใช้เป็น R สอง ตัวแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น R volume แบบนี้นะครับ สูตรคำนวณของมันเนี่ย ก็คือ V out ตรงนี้นะครับ V out ของมันเนี่ยก็คือ V หนึ่ง คูณกับ R สอง นะครับ หารด้วย R หนึ่ง บวก R สอง นะ V หนึ่ง ก็คือตรงนี้นะก็คือแหล่งจ่ายคูณกับ R สอง นั่นเอง หารด้วย R หนึ่ง บวก R สอง เราก็จะได้แรงดันตัวนี้ออกมานะครับ แต่ว่าการใช้งานแบบนี้อาจจะยุ่งยากไปสักหน่อยนะครับ การใช้งานส่วนใหญ่ที่นิยมกันก็คือเราก็ใช้ R ปรับค่าเลยนะครับ เอา R ปรับค่าเนี่ยขาทางซ้ายเนี่ยเข้าเป็นไฟเข้านะครับ ขาทางขวาเนี่ยต่อลงกาวไว้นะครับ ขา output เนี่ยขากลางเนี่ยเราก็เอาออกไปใช้นะครับ ตัวต้านทานตัวนี้มันก็จะสามารถปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์เลยนะครับ เท่ากับแหล่งจ่ายของเรานั่นเองนะครับทำให้เราสามารถที่จะทำแหล่งจ่ายไฟปรับแบบปรับค่าได้นะครับ โดยใช้ในคุณสมบัติของวงจร Voltage Divider นั่นเองนะครับ